สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคสิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาค่ะท่านผู้ชม คุณตาเพิ่นฝันค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นเขาหมุนเลขอยู่ใน เป็นคล้ายๆคือกองสลากนี่ล่ะค่ะแต่ว่าบ่แม่นเพิ่นว่าเขาให้เลขคุณตามาหกโตวค่ะท่านผู้ชมคุณตาจำได้ทั้งหกโตวค่ะ แต่ว่าคุณตาก็ถูกเลขท้ายค่ะเลขท้ายสองโตวเนาะค่ะ งวดนี้คุณตาเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็น ตัวเลขอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของคุณตานั่นสิเป็นตัวใดนั่น ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่หน้าบ้านของคุณตาล่ะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตา
เออคันบ้านน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตา
เออคันบ้านน่ะมาให้แม่ใหญ่ใส่ในเด้อ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
มีแต่
ค่ะ
เออ
ผู้หนึ่งหู
ค่ะ
ตาตาบอดผู้หนึ่งหูหนวก
ก็ได้ยินว่าคุณตานี่ฝัน งวดที่ผ่านมากะถือเนาะคุณตาเนาะ
อืม
ทางทีมงานก็ได้ลงมา
เราเอาหกโต้มันได้สองโต้
ติดตามความฝันของคุณตาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะคุณตาสิฝันจังใดก็เว้าท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
คุณตาฝันจังไรเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
เว้าให้เพิ่นติล่ะ
ฮะ
พันจังไหนเจ้าพันจังไหนพันว่าเห็นเดียวโต้เลขเจ้าก็ว่าสิติ
ค่ะคุณตาเพิ่นก็หูบ่ดีแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ ฝันเห็นเหล็กแล้วหลายๆแล้วเขาฝัน เขาเรียกเหล็กรางวัลที่หนึ่ง
บอกค่ะคุณ
ค่ะค่ะ
เออ
ตา
เมื่อคืนนี่พันเห็นจังซี่
นอนนี่นอนก็เว้นเลยนี่
ค่ะ
อ๋อ
ฝันกลางเว็นบ่คะ
เมื่อคืนนี่พันเห็น
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นเหล็ก12
จังซี่
2 19กับ29
เมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
เออ
เออ
19กับ29ฝันเห็นจั่งใดคะคุณตา
เออ
ฝันเห็นเหล็กซื่อแล้ว
เห็นตัวเลขเลยเพิ่นว่า
อ๋อฝันเห็นตัวเลข
ไผ
มันเห็นตัวเลข
เห็น
มันเหล็ก
เลย
ในไสคะ
มันแล่นมาแล่นมา
โอ้เลขมันแล่นมานี่
เออมันแล่นเป็นสีแสงตาวับๆไปเลย
แตกแสงเลยบ่คะ
อ๋อ
เออ
คุณตา แสงสีหยังคะ
เออ
สีหยัง
สีแดงสีอันนี้แล้วสีไฟฟ้าแล้วเรียบวับวับวับ
อ๋อ
เลย
สีแดงสีไฟฟ้าสีหลายๆสีบอกคุณตา
สีคือไฟฟ้า เป็นหลายๆสี
บัดนี้งวดก่อนได้ยินว่าคุณตานี่ฝัน
ฮะ
ว่าเขาเรียงเลขรางวัลที่หนึ่งนั่น
เออ
เออ
เขาได้ตัวใดคะคุณตา
มีก้อนนั่น
คือก่อนบ่ได้
ชื่อได้อยู่บอกว่าทงโต้นั่น
บ่ได้ได้อยู่
พันเห็นเป็นแรงคือกันนั่นล่ะ
มันหัก บ่ได้เบิดคุโตมันเอา8มาใส่
พันว่าเห็นเป็นโต้แรงหลายๆบอกไปโลดถือบ่ถือ
864 เออ 864 พันว่าละ189เออไปกัน3หยังอะ
ค่ะ
364
364เนาะค่ะ
เออเพิ่นก็ได้แต่ถ่ายมัน
ค่ะ
อืมค่ะ แต่ว่าคุณตาก็
ยายก็ได้แต่ถ่ายผู้ละ10 บาท
มันออก 46 46เลขออกเลขล่าง
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เอา
ก็
ออก 46ออก 46 46
ได้ผู้ละ10 บาทบ่มีบ่ฮู้ซื้อหลายดอกบ่เคยซื้อ
บัดนี้มื้อคืนนี่มาฝันอีกแม่นบ่คะฝันว่าเลขมันแล่นแตกแสงมาเลยบ่คะคุณตา
แลนแตกแสงมาเลยเมื่อคืนนี่ฝันเห็นว่า
เออเลย เสียงอะไรแล้ว
เห็นเป็นตัวเลขเลยมันบ่ได้พันแปรนะ
ค่ะ
ก็ให้คุณยายเพิ่นแปลช่วยกันเนาะค่ะเพราะว่าคุณตาเพิ่นก็หูบ่ค่อยดีเนาะแต่ว่าคุณตาเพิ่นฝันเพิ่นก็มาแก้ให้คุณยายฟังเนาะค่ะ
อืม เออเพิ่นบ่ใครดี เออเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า19คือหยังเกาะ
เพิ่นฝันตัวใดเพิ่นก็
จักสิแม่นมาแล้วเนาะฝันเนาะ
แก้นำกันเนาะค่ะ
เออบ่แม่นก็บ่ได้ว่าเมื่อคืนนี่พันตัวใดเห็นเป็นโต
ก็ยังว่า 19กับ29ก็ยังว่า
19กับ 29เมื่อคืนนี่
19กับ 29 เนาะค่ะ
แล้วมัน
คุณตาเพิ่นก็ย้านมันบ่แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็เอาเป็นแนวทางเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากคุณตาเพิ่นว่างวดก่อนนี่เพิ่นก็ฝันว่าเห็นเขานี่เรียงเลขอยู่ในกองสลากแม่นบ่คะคุณตา
แม่นอยู่ดอก เออเดือนสองสลากนั่นล่ะ
เห็นเลขหกตัวค่ะท่านผู้ชม
มันอยู่กองสลากดอกจักอยู่ไสมันเห็นเขานั่งบอกเลขอยู่ไรรางวัลเลขรางวัลน่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มันก็แล่นหลายๆอยู่
หันบ่แม่นอยู่กองสลากแม่นบ่ค่ะ
อะไรเลขรางวัลยังว่า
เขาไล่เรียงเรียงกันมา
เออแต่เลขแล้วเขาก็บอกเรียกเรียกเรียกไป
บาดนี้ ค่ะถ้าพอจำได้สองโตว
เขาบอก
จับได้เบิดทุโต
ก็หกบอกแต่หกตัวละ
แต่มันหักบ่ออก
โอ
ซื้อลอตเตอ้รี่ก็ได้ท้ายมัน
จำได้เบิดซุโตวมาได้หางลอตเตอรี่แม่นบ่ค่ะ
ได้เลขล่าง
ได้
ได้เลขล่าง
ค่ะ
64บ่
ค่าสี่
มันออก64คือว่าหยัง
ซื้อลอตเตอรี่
46
46
อยู่เขาให้ไอ้
ค่ะ
46นั่นล่ะ
ค่ะ
64
64 46เฮาซื้อกลับอะเนาะล่าง
ค่ะ
อีสานมัน
บน
ค่ะ
ถือสองตัวบ่
ค่ะ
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 เพิ่นก็ลูกก็ถือนำแม่นบ่ค่ะ
เออ
ลูกก็ได้ใบลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
มันถือ
ค่ะลูกสาวของเพิ่นก็ได้ใบหนึ่งเนาะ
เลขอันนี้
ลูกชายลูกสาวก็ได้ลอตเตอรี่ท้ายลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
เลขบน
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นล่ะยังบ่มี
วันนี้มื้อคืนนี่ก็มานอนฝัน มานอนฝันแล้ว เห็นแสงแตกมาบๆมาเลยก็เป็นตัวเลขแม่นบ่คะคุณตา
บ่ทันได้ เป็นตัวเลข
ตัว เป็นตัวเลข19กับ29แม่นบ่คะคุณตา
19ก็อีหยังล่ะเมื่อคืน19ก็อีหยังเมื่อคืนนี่
อ่ะ 19กับ29ยังว่า
เออ 19 กับ29
เก่ากับ คุณตาก็หูบ่ดีเนาะค่ะ
หูบ่ดียายเป็นผู้บรรยายให้ฟัง
คุณยาย
ค่ะ
แปลซอยค่ะคุณยาย
ให้คุณยายเป็นคนแปลช่วยเนาะค่ะ
เออยายก็เป็นผู้เว้านำลาวเราบ่หูหนวก
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
บัดนี้อายุของคุณตานี่จักปีคะคุณยาย
90เท่าไหร่91บ่
92
92 ก็ตรงตัวเลขของคุณตาฝันเนาะค่ะ
92
ค่ะ
ยายก็85 86เสี่ยวปีใหม่นั่นล่ะคือ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณตาคุณยายเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วคุณตาเพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันเข้า
เกิดพ.ศ.
เลขท้ ค่ะ
74นับเบิ่งเอา
ค่ะ เป็นกระเป๋าเขาเลขท้ายสองโตวค่ะ
พอละ อืม
ค่ะ อันสำหรับงวดนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาคุณยายหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ละ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาค่ะ คุณตานี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นฝันเห็นเขาหมุนตัวเลขค่ะ หมุนตัวเลขหกตัวค่ะ คุณตาได้มาหกตัว แต่ว่าเลขคุณตานี่เข้าสองตัวค่ะ เข้าเลขท้ายสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้คุณตาฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันต่องวด คุณตาฝันว่าเห็นแสงแตกมาบมาบมาค่ะในความฝันนะแล้วก็มีตัวเลขแล่นมาในแสงน่ะค่ะ เห็นตัวเลขในแสงค่ะ แต่ว่าคุณตานี่ เพิ่นเป็นคนหู เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เพิ่นหูบ่ดีเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยฝันแล้วเพิ่นก็มาแก้ให้คุณยายฟัง คุณยายเพิ่นก็เลยต่างแก้ช่วยคุณตาค่ะ เพราะว่าสื่อสารกับคุณตา คุณตาเพิ่นการรับฟังเพิ่นบ่ค่อยได้ยินเนาะค่ะ เพิ่นอายุเพิ่นก็หลายแล้วค่ะ ตัวเลขความฝันของคุณตาก็คือ 1929 อายุของคุณตาก็92 ปีค่ะ อายุของคุณยายที่แก้ความฝันช่วยคุณตาเนาะค่ะ 85 ปีค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปังกับความฝันของคุณตากันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ